รักแก่นนะฮะล่าสุดพร้อมกับคุณเอกเจ้าของร้าน บี Story ก็มีการถือฤกษ์ดีนะครับในช่วงเวลา เก้านาฬิกา
ค่ะ
เอากระเป๋ามูเมและก็เสื้อยืดลายพี่สาวมามูกันตามความเชื่อของทั้งคู่นะครับเขาบอกว่าให้มันเกิดความปังความขลังขึ้นแล้วก็มีการใส่พุทธคุณลงไปให้กับคนที่เขาเอาไปใช้เนี่ยได้โชคดีแต่ว่าก็แบบที่บอกไปว่าเป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะโดยแน่นอนว่าเจ้าของพิธีก็คือทางด้านของอาจารย์วินไทยก็มีการจัดพิธีบวงสรวงตั้งโต๊ะชุดใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีการถวายนางรำให้ต้นไม้พี่สาวเพื่อบังเกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็แน่นอนว่าทางด้านของพี่แคนดี้คุณเอกเองก็ตั้งใจนำพวงมาลัยเนี่ยไปบอกกล่าวกับพี่สาวนะฮะเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศในช่วงนี้กันครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มึงรักกูให้มึงหลงกูให้มึงคิดถึงแต่กูทั้งหลับทั้งตื่นทั้งกลางวันกลางคืนชายังสุขังลาพังพุทโธโสภัคควาปัจจพุทธานามามีหังปิยะเทวะมนุสสานังปิโยพมหมา
พี่สาว
เสริมทรัพย์ให้กับข้าพเจ้า
เสริมทรัพย์ให้กับข้าพเจ้า
ด้วยอามูหะ
ด้วยอะโมหะ
กะสุภุ
กะสูภุ
นายะคะ
นะยะคะ
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
มะอาโอ
มะอะโอ
ถวายได้เลยครับ ขอในสิ่งที่ต้องการร้องขอหนึ่งเรื่องแล้วค่อยมาแก้เรื่องราวที่ร้องขอนะครับ
อันแน่นอนนะฮะทางด้านของคุณแคนดี้เองกับตัวคุณเอกเองก็มีการเล่าให้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีฟังนะครับว่ามีหลายๆท่านเนี่ยมีการไปขอพรกราบไหว้พี่สาวแล้วก็ได้สิ่งที่ขอกันเยอะมากๆก็เลยกามีการทำเสื้อพี่สาวขึ้นมาเขาบอกว่าถือว่าเป็นของที่ระลึกดีกว่านะฮะอย่าเรียกว่าของขลังเลยแล้วก็มีการบอกว่าคุณเอกก็มีสิ่งดีๆเข้ามาบอกด้วยก็คือล่าสุดออกรถป้ายแดงออกมาหลายคนอยากทราบตัวเลขอะถูกไหมอะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยดีกว่านี่นี่เห็นชัดๆเลย
ค่ะ อ๋อ อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูบี้นะคะ แล้วก็น้องเอกเอกชัยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบีสตอรี่แล้ววันนี้ก็เป็นวันดีฤกษ์ดีนะคะ ที่เราได้เรียนเชิญอาจารย์วินไทยนางเลขศาสตร์ดวงดาวนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ของพวกเรามาทำพิธีบวงสรวงให้กับพี่สาวนะคะ ให้กับพี่สาวซึ่งหลายๆคนก็รู้จักอยู่แล้วนะเองเนาะคือคือมีคนมาไหว้พี่สาวตลอดเลยใช่ไหมคะ มีคนได้สิ่งดีๆจากพี่สาวไปเยอะไหม
เยอะมากมีคนแบบว่าได้สิ่งที่ขอเยอะมากจากพี่สาวครับ วันนี้เราก็เลยทำแบบ เสื้อผ้าที่เป็นแบบเหมือนของที่ระลึกจากพี่สาวเนาะ
ใช่ อย่าเรียกว่าเป็นของขลังเครื่องรางเราเรียกว่าเป็นของที่ระลึกจากพี่สาวแต่มากกว่าเสื้อก็คือเราทำพิธีไปแล้วนะคะ
ของที่ระลึก
ให้อาจารย์วินไทยเชิญเทพเทวดาตามความเชื่อของเรา ก็ใส่พุทธคุณลงไปในทั้งเสื้อทั้งกระเป๋านะคะ ทั้งแผ่นทองนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเพราะเรามีความเชื่อเราก็เลยมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราอย่างอย่างในวันนี้ด้วยนะคะอย่างเสื้อนี้ก็คือเป็นเสื้อที่เราใส่เนี่ยก็ตั้งใจทำมาอย่างดีใส่พุทธคุณลงไป ใครใส่ที่ไหนยังไงนึกถึงพี่สาวพี่สาวก็ให้คุณนะคะ แล้วก็อย่างที่บอก ได้ข่าวว่าเอกเอ่อก็ได้สิ่งดีๆจากพี่สาวมาล่าสุดถอยรถป้ายแดง
ถอยรถป้ายแดงครับ
ทะเบียนอะไรนะ
เอ๊ะอะไรนะเจ็ดอะไรนะเจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม
อะไรนะ ทะเบียนอะไรนะ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม
ขอให้โชคดีนะคะ ใครได้ยินเลขอะไรก็ขอให้โชคดีตามนั้นเลยแล้วกันนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้ก็ติดตามได้ในที่ TikTok ของ น้องเอก
เลขครับ
เอกชัย สายสอนชื่อนี้เลยใช่ไหมใน TikTok เนาะเดี๋ยวเจอกันใน
ใช่เลยครับ ใช่ครับ